ตภัณฑ์ของตัวเซเลนเพชร
ครับ
ฮาลาลมีแล้วแสดงว่าพี่น้องที่อยู่ในงานนี้เนี่ยถ้าเป็นอิสลามมุสลิมก็ทานได้เหมือนกัน
อ่า ครับ อืม
จับยิ่งกว่าคนอื่นเลยค่ะ
เออเลิศอ่ะตบมือให้นะฮะ
โอเพชรเพชร สุดท้ายนี่เลยเคล็ดลับหนุ่มหล่อหน้าใสของเรานี่ไม่ธรรมดา
ครับ
น้องแอมปติญญาวันนี้มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ไนรัน เขาบอกว่าเป็นเรื่องของเพชร
ถูกต้องครับผมนะฮะนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะฮะของ ไนรัน ไดมอนด์พลัส เซรั่มเนี่ยนะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะรู้จักเพชรเป็นอัญมณีที่มีค่ามากที่สุดใช่ไหมครับพี่โมครับ
ใช่ มันจะเอามาทำครีมได้ยังไง
นั่นแหละครับคือปัญหาครับว่าจะทำได้ยังไงนะครับเราเนี่ยนะครับนำเพชรเนี่ยนะฮะส่งเข้าไปในแลบนะฮะนอกจากนั้นนี่เราบดละเอียดหลังจากนั้นนะครับ
มันแข็ง ค่ะ สกัดใช่ไหมสกัดให้มันละเอียด
สกัดเลยยังไม่ถึงขั้นตอนสกัดครับ
ยังเหรอ
เราต้องเอาเพชรเข้าไปนำไปบดละเอียดบดละเอียดมากๆนะฮะแล้วหลังจากเราบดละเอียดแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้โมเลกุลเพชรใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่
หลังจากนั้นเนี่ยเราเนี่ยนะครับเป็นสินค้าตัวเดียวนะครับที่ได้ใบการันตีนะฮะ
อ๋อมีใบการันตีด้วย
นำเข้านะฮะเพชรเจ้าเดียวนะฮะที่ทำเกี่ยวกับเซรั่มเพชรนะฮะต้องบอกก่อนเลยนะฮะหลายๆท่านนี่อาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่วันนี้มาฝากหน่อยฝากคุณฟิล์มหน่อยนะฮะผมจะต้องบอกนะฮะ ของเราเนี่ยนะครับมีนวัตกรรมนะฮะที่แบบพอสกัดเพชรออกมาได้แล้วนะฮะได้เซรูตินครับ
ค่ะ อ่า
เซรูตินเนี่ยฮะ
เขาเรียกว่า gelatin acid เป็นสารสกัดตัวหนึ่ง
ถูกต้อง เป็นสารสกัดตัวนึงที่ได้มาเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นครีมตัวเดียวที่มีด้วย
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเราเนี่ยที่สำคัญยังมี Live Cell ครับผม
Live cell คือ
เทคโนโลยี Live Cell เนี่ยเป็นเทคโนโลยีตัวเดียวนะฮะในไนรันเซเว่นพลัสต้องทำมือนะดูนะฮะคือเซลล์ปกติแล้วที่ไม่มี Live Cell ใช่ไหมฮะ
จ้ะ มันคือปกติเนี่ยเวลาเราสกัดอะไรออกมาเนี่ยก็ตามสักพักเวลามันโดนอากาศหรืออุณหภูมิไม่เหมาะสมมันก็จะตายแต่ live cell คือมันยังอยู่ต่อไปได้
ถูกต้อง ถูกต้อง มันยังอยู่ต่อไปได้ฮะและนี่คือเซลล์ผิวหนังของเรานี่นะฮะ
มันทำมาจากอะไรอ่ะ อ๋อเหรออ๋อ
มันไปช่วยซ่อมแซมผิวหนังเรานะฮะแต่พอเราใส่
จ้ะ
Live Cell เข้าไปเสร็จปุ๊บไปต่อต้านอนุมูลอิสระ
เออ
ซึ่งพอไปปุ๊บหนังมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
มันจะยุบลงไปคือมันจะกระชับมากยิ่งขึ้น
มันจะกระชับเข้าไปใช่ไหมฮะแล้วพอเวลาแบบมีสิ่งสกปรกหรือว่าเป็นพวกอนุมูลอิสระที่เข้ามามันจะผลักออกไปเลยเด้งออก
ค่ะ ก็คือว่าเสมือนเป็นเกราะป้องกันอนุมูลอิสระต่างๆที่
มันจะเด้งออกไปเลยฮะ ถูกต้อง ถูกต้องแรกเลย
มลพิษ มันแตกต่างกับวิตามินซีทั่วไปยังไง
มันเป็นวิตามินซีเข้มข้นนะฮะที่คอยกระจัดนะฮะเขาเรียกว่าสิวฝ้ากระจุดด่างดำทั้งหมดออกไปทำให้หน้าใสเปล่งปลั่งนะฮะ
จ้ะ อ๋อ ค่ะ
แม้กระทั่งเวลาคุณเนี่ยนะครับไปทำงานเหนื่อยๆมาทาตัวนี้เข้าไปนี่
กระดูกอ่อนปลาฉลาม
หลายๆคนคงจะเข้าใจว่าเอ๊ะกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ
จ้ะ
กระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยสกัดมานะฮะเราเอาแต่สารสกัดนะครับแม้แต่กระทั่งคนแพ้อาหารทะเล
ค่ะ เออ
สามารถทานได้ เพราะว่ามันนำมาจากกระดูก
อ่า คือมันอ่อนโยนมาก
มันอ่อนโยนมากและไอเซลล์กระดูกอ่อนปลาฉลามนี้ทำอะไร
เออ จ้ะ
หน้าที่ของเขาเนี่ยนะครับก็คือทำให้แบบว่าสแกนเขาเรียกว่าสแกนบนผิวหน้าว่าหน้าเราเนี่ยนะครับมีเซลล์ที่ตายตรงจุดไหนสมมุติเรามี 3.1 2 3 เราทาเข้าไปครั้งแรก
อ่า อ่า คือมันจะ automatic เลย
เราทาเข้าไปครั้งแรกเดี๋ยวก่อนนะฮะมันจะเข้าไป
อ่า
search หาก่อนครับว่าตรงไหนตรงใบหน้าของเรามีปัญหาจุดบกพร่องใบหน้าของเรามีปัญหาอย่างไร
อืม อืม
เสร็จปุ๊บหลังจากครั้งแรกที่เราทาเข้าไปใช่ไหมฮะคราวนี้มันรู้แล้วว่าอ่ะมี1มี2 มี3วิ่งเข้าไปตรงจุดเลย
ค่ะ อืม อ๋อเท่ากับว่ามันจะแตกต่างกับผลิตภัณฑ์ทั่วไป
ถูกต้องครับผม
ตรงที่ว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปสมมุติว่าอยากจะหน้าขาวมันก็จะล่อนทุกอย่างออกไปเป็นใบหน้าให้มันขาวมันก็จะไม่เท่ากัน
อ่ะถูกต้องถูกต้องมันจะไม่เท่ากัน
แต่อันนี้เนี่ยมันจะเฉลี่ยโดยทั่วไปเท่ากัน
มันจะเฉลี่ยแล้วก็ search หานะครับจุดบกพร่องบนใบหน้าของเราสิวก้า
จ้ะ เออ จ้ะ
เห็นผลนะฮะที่เขาบอกว่า7วัน10วัน
เออ
ยากเกินไป
ฟิล์มถามว่าเป็นกระเทยแล้วจะหายไหมถ้าทานไนรัน
ไม่หายครับ ภายใน1เดือนนะครับ
ค่ะ
อันนี้นะฮะรับประกันเลยนะครับภายใน1เดือนหน้าคุณจะขาวใสตอนนี้เนี่ยนะฮะยอดจองนะครับล็อตแรก1ล้านกล่องหมดไปแล้ว
อืม หมดแล้ว
หมดแล้วนะฮะและตอนนี้เนี่ยกำลังผลิตออกมาใหม่นะครับแต่ถ้าสมมติว่าสามารถสั่งจองได้
เออ จ้ะ อ่า
แล้วก็
หรอ
เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนรู้จักผลิตภัณฑ์ของเรา
คือหมายความว่าล็อตแรกเนี่ยราคาถูกใช่ไหม
ราคาไปที่บูธในนั่นได้เลยนะครับอยู่ด้านหลังครับบูธนะฮะ
อยู่มุมนู้นเลยนะคะมุมซ้ายข้างในสุดนะคะที่เด็ดๆหรือสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ไหม
เดินไป ได้เลยครับผมนะฮะเพราะว่ามีหลายจังหวัดเป็นตัวแทนจำหน่ายของเราเนี่ยนะครับ
เออ นะคะ เออ
และอยากจะกระซิบบอกนิดนึงนะฮะแม้กระทั่งคนในวังยังใช้ของเราเลย
ยังไม่หมดอีก วังไหน
ผมเอ่ยไม่ได้ผมเอ่ยไม่ได้จริงแต่ได้จริง
เออ
ท่านเนี่ยนะครับแบบว่า add เฟซบุ๊กมาเลยบอกว่าอยากได้มาก
เอาเหรอ เออ
เราก็เลยแบบว่านำถวายส่งถึงในวังเลยจ้ะ
นี่นี่นี่
ไม่ได้ถือว่าเราดีจริง
ฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่มาพลิกชีวิตในงานวันนี้นะคะอยากจะมาพลิกชีวิตเพิ่มเติม
ครับ
หาอาชีพหรือว่าอยากจะ